มาที่ทางฝั่งของลิเวอร์พูลค่ะอันนี้ก็คือมีข่าวทางด้านของฟานไดค์ออกมากระตุ้นเพื่อนๆร่วมทีมว่าโอ้โหอยากจะให้แบบเก็บแชมป์ให้ได้คือทุกคนตอนนี้มุ่งมั่นว่าอยากจะ
ครับ
เหมือนส่งท้ายเยอร์เกนคล็อปแบบดีที่สุดนะคะก็จะก่อนหน้านี้จะมีข่าวว่าเทรนต์ก็ออกมาพูดว่าเขาก็ช็อกเหมือนกันกับข่าวเรื่องนี้แล้วก็อยากจะแบบกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมให้ออกมาแบบ
อ๋อ ครับ
อยากจะให้พาเขาขึ้นรถแห่อีกรอบนะคะส่วนทางด้านของฟานไดค์
อืม ก็ รถแห่เป็นเรื่องของเราจะเอากี่ถ้วยก็แห่
โอ้รถแห่มาที่ไทยเดี๋ยวแห่ให้
คาราบาวได้ก็แห่ก็ได้
ถูกนะคะ <laughs> ก็ลิเวอร์พูลเองจริงๆเนี่ยถึงแม้ว่าทำผลงานยังอยู่ในร่องในรอยแต่โห list ของนักเตะบาดเจ็บเนี่ยวนคนนั้นป่วยคนนี้เจ็บ
อืม
นะก็ยังยาวเป็นหางว่าวเหมือนกันนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยถึงแม้จะมีลุ้น4แชมป์แต่ทุกคนเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลเองก็มองว่าเหนื่อยหนักเหมือนกันเพราะอย่างที่บอกว่าใน list ของนักเตะอะอย่างเกมล่าสุดที่ไม่มีพ่อหมีตกใจกันหมดเลยเฮ้ยเป็นอะไรอ๋อไม่สบาย
อืม โอ
อย่างเงี้ยอย่างโซบอสไซเองก็ยังไม่ได้ออกมาบอกนะว่ายืนยันว่ากี่เกมหรืออะไรยังไง
้ ก็หายไปนานแล้วนะ
ใช่ก็โซบอสไซก่อนอันนี้คือมีสื่อฮังการีบอกว่าเจ็บ
เดือนหนึ่งใช่ไหม
เดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่ได้มี
อืม
confirm ออกมาแต่ฟานไดเอามาให้สัมภาษณ์ค่ะเขาบอกว่าคือคิดว่าทุกคนเนี่ยอยากเจอกับสถานการณ์แบบนี้ก็คือคุณเป็นจ่าฝูงแล้วก็กำลังลุ้นแชมป์อยู่ในหลายๆถ้วยนะซึ่งแน่นอนเราก็ต้องการกำลังใจจากแฟนๆแล้วก็ผลงานที่ยอดเยี่ยมจากตัวนักเตะเองด้วยก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะช่วยทีมไม่ทางใดทางหนึ่งเพื่อจะหาทางชนะในแต่ละเกมให้ได้นะคะและผมคิดว่าเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ดีในช่วงเวลาเดียวกันนี้เมื่อปีก่อนเนี่ยคุณก็อาจจะไม่คิดว่าเฮ้ยเราจะมาถึงจุดนี้ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเหมือนกับเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าแบบมันก็พยายามโฟกัสกันให้ได้มากที่สุดนะคะ
อืม ครับ อืม อืม จริง ครับ
ส่วนเรื่องของการขยายสัญญามีข่าวออกมาแล้วก็อย่างที่บอกจริงๆก่อนที่คล็อปจะออกอ่ะมันมีการ พูดถึงเรื่องนี้กันมาก่อนแล้ว
อืม
นะเรื่องขยายสัญญานักเตะหลักๆอย่างฟานไดค์โมซาลาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่เหลืออีก18เดือน
ครับ
แต่พอดีพอมันมีข่าวเรื่องของยูเกนคล็อปจะแบบเหมือนกับลงจากตำแหน่งหลังจบฤดูกาลนักข่าวก็เอาละหาประเด็นละว่าเฮ้ยแล้วสถานการณ์ของ3คนนี้จะเป็นยังไง
อืม
นะก็อย่างที่เรารายงานไปก่อนหน้านั้นซึ่งแบบสุดท้ายฟานไดเองก็ต้องมาบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรก่อนอันนี้ไม่เห็นมีใครตื่นเต้นกับสัญญาของผมเลยเหลือ 18เดือนก็เป็นปกติแล้วก็ไปตีข่าวประมาณว่าเดี๋ยวโมจะไปซาอุ
อืม
ฟานไดจะพิจารณาอีกครั้งมันเป็นเรื่องปกติอันเนี้ยต้องบอกว่า ขนาดนักไม่ใช่แค่นักเตะนะแค่สตาฟโค้ชที่ไม่เกี่ยวกับเซตที่ประกาศว่าจะไปพร้อมคล็อปก็คืออย่างแบบมือซ้ายมือขวา
ครับ
ปีเตอร์มาตอสเนาะ4คนก็คือมีปีเตอร์คาเวียสมีเป๊ปลินเดอร์คล็อป
อืม
ปีเตอร์มาตอสที่เขาบอกว่าอาจจะเซตนี้ก็ออกไปพร้อมกันคนอื่นๆยังต้องรอนะคะถูกไหมป๊อปจะบอกใช่พอมันมีเปลี่ยนผ่านอย่างเงี้ย
ครับ
การจะต่อสัญญาหรืออะไรแน่นอนเขาก็ต้องรอเป็นการภายในว่า
อืม
ชุดใหม่จะเป็นใครทิศทางจะไปทางไหนก็เดี๋ยวต้องรอสถานการณ์นี้กันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไร แต่มันก็มีข่าวลือมาอีกแล้วป๊อป
อะไร
ว่า ลิเวอร์พูลมั่นใจ ซึ่งมาจากไหนเนาะ
มั่นใจอะไรฮะ
มั่นใจว่าน่าจะแบบได้เป็นเหมือนแบบเนี่ยชาบี อลอนโซ่มาเป็นในแต่
อ๋อชาบี อลอนโซ่
ประเด็นคือที่มันมีข่าวอย่างนี้ออกมาเพราะ บริษัทรับพนันถูกกฎหมายที่อังกฤษเนี่ยราคาตอนนี้ชาบี อลอนโซ่นี่คือแย่มากเลย
ตกต่ำ
แย่หมายถึงว่า
<laughs> ก็คือกลัวคนแทงเอาง่าย
ไม่อยากให้ใครมา
เล่น
เล่นน่ะเพราะมองมันมีโอกาสสูงที่จะเป็นไปได้
ครับ
อันนี้เราไม่ได้สนับสนุนการพนันนะคะแต่พวกนี้บางทีเราดูทิศทางเพราะเขาจะมีวงใน
เขาคุม เลเวอร์คูเซน เข้าใจฮะ เขากลัว
เขากลัวอาจจะวงในจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่เขากลัวว่าในเมื่อสมมุติเกิดมีความเป็นไปได้สูงที่คนนี้จะมาเนี่ยราคามันก็จะแย่อะไรอย่างนี้
ครับ คือส่วนใหญ่ไม่ top 1ก็ top 2อ่ะมันไม่ค่อยหนีตาม
ใช่ ใช่โหแต่เต็งหนึ่งก็คือเนี่ยแหละชาบี
โผเท่าไหร่
อลอนโซ่นี่แหละ
อ่ะแล้ว 2ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ
เบาไปแล้วนะส่วนใหญ่ทุกคนก็มุ่งมองมาที่ชาบี
ฮะ เหรอไม่มีแล้วไอเดอร์แซบี้อะไรพวกนี้
อลอนโซ่ ก็อาจจะมีกันใน list ก็เนี่ยมีเดซาบี้มีฮันซี่ฟลิก
ฮันซี่ฟลิก
มีอะไรกะ
นาเกลสมัน
นาเกลมันน่าจะไปสี่อะไรอย่างงี้
นาเกลมันยังไม่คุมทีมชาติอยู่เลยไง
ใช่ใช่นะคะ ก็ถือว่า
แฟนลิเวอร์พูลพอเห็นนัดที่ปราบบาเยิร์นมิวนิกอีกยิ่งแบบ
โอ้โห
ฉันอยู่ไม่ได้แล้ว
ยิ่งอยากได้ใหญ่เลยแต
<laughs> โอ้โหเทพเหลือเกิน
่เอาจริงๆนะคะบอกเลยความชัดเจนเรื่องนี้ยังไม่มีออกมาแน่นอนจนกว่าจะจบฤดูกาล
มันจะเป็นไปได้ยังไงก็เขายังคุมจนขั้วแชมป์อยู่เลยนะ
ถูกโดยมารยาทอ่ะคุณผู้ชม
แล้วคุณไปกดดันไอ้นี่เยอะๆแล้วสุดท้ายเขาเป๋เขาคุณโดนเลเวอร์คูเซ่นสาบส่งเลยนะ <laughs> มีโอกาสจะเป็นแชมป์อยู่แล้ว
ใช่ไม่ได้ไม่ได้ คือตอนนี้ต่อให้ไม่รู้แหละเชื่อว่าเขาคุยกันอยู่แต่ต่อว่าเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ต่อให้จบแล้วคุยกันจบแล้วหรืออะไรมันไม่มีทางประกาศ
ครับ
ก่อนแน่นอน
โอ้ 100% ฮะ
ไม่มีทางบอกเลย
โหประกาศก่อนนี่โอ้โห
ไม่ได้แล้วยิ่งคือทีมอย่างเลเวอร์คูเซ่นกำลังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์เต็มตัวขนาดนี้
ใช่มันมีโอกาสจะเปลี่ยนการ์ดในรอบ11 ปีอ่ะ
ใช่ใช่โดยมารยาทเนี่ยมันไม่แต่คือทางฝั่งเลเวอร์คูเซ่นเองนะคะคุณไซมอนโรเฟสที่เป็นผอ.กีฬาเขาก็ออกมายืนยันว่า
ครับ
ทางอลอนโซยังมีสัญญาอยู่กับทีมไปไหนไม่ได้ยังไปไหนไม่ได้ไม่ไปหรอกผมเชื่อว่าเขาไม่ไป
ซึ่งไอ้สัญญาเมื่อวานก็คุยกับคุณอูนว่าแบบไอ้สัญญาที่แบบว่าจะฉีกกันได้เนี่ยผมส่วนตัวผมไม่เชื่อเลยนะ
ใช่ไม่มีใครรู้นะคะว่าเรื่องคือมันเป็นข่าวลือกันออกมาว่า ถ้าเป็นทีมใหญ่ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลผมจะไปผมต้องปล่อยผมไป
ใช่
ตอนนั้นคุณคือใคร
แ
ก็10 เกมเขายังไม่ได้เชื่อเลย
ต่ที่จังหวะคือถ้าย้อนไปแล้วมันประหลาดคือจังหวะตอนที่ตอนนั้นข่าวนี้ออกมา
อือฮึ
ตอนนั้นเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคล็อป จะวางมือถูกปะ
อ๋อ
แต่มันออกมาช่วงพฤศจิกายนธันวาคมพอดีแล้วอยู่ดีๆก็มีข่าวนี้ลอยออกมาว่า
อือฮึ
ถ้ามีทีมเก่าติดต่อมาเลเวอร์คูเซ่นจะต้องปล่อย
อ๋อเพราะว่าจริงๆมันก็มีอันนี้มันเป็นแอตเลติกเล่นด้วยนะที่แบบว่าจริงๆลิเวอร์พูลรู้ตั้งแต่พฤศจิกาแล้วอะ
ใช่
เรื่องคล็อปอะใช่ป่ะ
ใช่เพราะคล็อปบอกตั้งแต่พฤศจิกาแต่ทุกอย่าง มันถูกเก็บเงียบ
ค่อยๆ เรื่องนี้เรื่องจริงใช่ไหม
จริง
โอ้
จริงเรื่องนี้เรื่องจริง
เพราะว่าแอตเลติกออกมาเปิดเผยอันนี้คือสู่ public ไปแล้วนะครับเมื่อประมาณ2 วีคที่แล้วมั้งว่า จริงๆแล้วอ่ะคล็อปบอกสโมสรอ่ะที่บอกว่าบอกคนข้างในใช่ไหม
ใช่ใช่
คือเดือน11
ไม่ได้บอกคนข้างในบอกแค่ผู้บริหาร
ไม่กี่คนเนี่ย
ไม่กี่คนด้วยที่อันนี้คือเป็นข่าวมานะ
มันยังหลุดออกมาอีกเหรอฮะ
คือโหเขาแต่มา
นี่แต่ข้อความบอกผมว่าอลอนโซ่เสร็จบาเยิร์น
อะไรนะ อ๋อเพราะว่าตอนนี้
มีความเป็นไปได้
เอาจริงๆตอนเนี้ยบอกเลยว่าเลเวอร์คูเซ่นน่ะไม่ใช่แค่อลอนโซ่นะคะที่เนื้อหอมนักเตะก็เนื้อหอมมาก
โอ้ นักเตะเขาเก่งรู้ไอ้เนี่ยฟอร์เรนเวียสอะเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ใช่มีแต่คนอยากได้
เผลอๆจะ มีโอกาสทะลุ100แล้ว
ใช่
เก่งมาก
นะคะ อ่ะก็เดี๋ยวเราดูแล้วกันสถานการณ์นี้ยัง ไม่รู้ว่าจะยังไงแต่เชื่อว่าสุดท้ายมัน ไม่แถลงหรือเราไม่มีทางรู้ก่อนจบฤดูกาล
คิดเป็นเรื่องแถลงแล้ว
ไม่สิต่อให้เป็นใครก็แล้วแต่
ครับผม เอาแล้ว
เพราะว่ามันเสียสมาธินะ
ครับผม
ลิเวอร์พูลเองก็ต้องเสียสมาธิสมมุติเป็นไม่ใช่ชาบี อลอนโซ่ด้วยเป็นแบบคนอื่นอะ
มันเหมือนเดชาวูเนาะเหมือนอารมณ์คล้ายๆตอนก่อนบอลโลกอ่ะถ้ามีความมั่นใจนะ เนี่ยจูดเบลลิงแฮมนะมันน่าจะอย่างนี้แล้วนะมัน
กลัวเหมือนกัน
แต่มันก็ต้องเกรงใจดอร์ทมุนด์เขานะ
กลัวอย่างนี้เหมือนกันกลัวสุดท้ายเขาเทกระจาด
คล้ายๆเลย เบอร์ 5
เขาไปเปิดตัวบาเยิร์นมิวนิก
เรอัลมาดริด ไอ้นี่ไปบาเยิร์น
เรียบร้อย